พี่จีสุดที่รักหุ้ยเสียงมาจากไหนขอเสียงกับพี่จีหน่อยค่ะ พี่จีน่ารักไหมคะ น่ารักมากแค่ไหน เป็นไงคะ Energy ชาวเชียงใหม่สำหรับที่นี่
สุดยอดมันจะคล้ายๆกับอนงที่เป็นชาติภาคหนึ่ง ไอ้บารากันมันไม่มีผลนะแต่อันเนี้ยเอ๊ะเราจะหาตัวตนของอนงได้ยังไงดีที่ทำให้เขาไม่เหมือนกับอนงชาติอื่นนะแล้วพอโบเขาเลยเขาดีไซน์การเล่นมาตอนโดยเฉพาะตอนที่เขานั่งคุยกันว่าถ้าอนงเป็นปอบคุณหลวงจะฆ่าอนงไหมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเขามันเหมือนเด็ก เด็กวัยรุ่นที่เพิ่งสาวแล้วก็รู้จักความรักเป็นครั้งแรกแล้วก็
ค่ะ
อยากจะให้ความรักนี้เป็นความรักที่ดีอะไรเงี้ยซึ่งมันแตกต่างนะอันนี้มันดู
อืม
innocent มากอะ ซึ่งเขาหาอันนี้เจอแล้วผมรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละอันนี้คือความแตกต่างของอนงแล้วสุดท้าย ความรักของเขามันทำให้เกิดทำให้ครอบครัวเขา ต้องตาย
หันหน้าค่ะ
อ่ะ โบนัสหนึ่งสองสามโบนัสโบนัส
อะไรอย่างนั้น หนึ่งสองสาม
เฮ้
เออ
ได้ไหมคะทุกคน เอาปรบมือเลยค่ะ
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดู
เมื่อกี้มันน่ากลัวไหมจ้าไม่ได้พูดเลยน่ากลัวไหมจ้า
น่ากลัวไหมจ๊ะน่ากลัวไหมจ๊ะ
เราไปกันต่อเถอะ